จาก โจทย์ในคราวที่แล้ว ในตอนที่ 3 ตอนนี้แบบฝึกหัดเขาถามว่า เราจะเริ่มต้นก้าวไป ด้วยการพูดคุยนะครับถึงแรงจูงใจ ให้ทำสิ่งต่างๆนะครับแรงจูงใจนั้นก็เปรียบได้กับพลังงานสำหรับการเดินทาง สู่สุขภาวะของเราทุกคนนะครับในข้อแรกคำถามแรกก็ถามว่าอะไร เป็นแรงจูงใจให้คุณเนี่ย ลุกจากเตียงและทำสม่ำเสมอ เพื่อนๆก็ลองเขียนความรู้สึกดูนะครับ สำหรับผมเองเนี่ย เตือน ให้ตัวเองลุกจากเตียงได้สม่ำเสมอเนี่ย ในขั้นพื้นฐานเนี่ยตอนเช้าของทุกวันผมออกกำลังกายให้เหงื่อชุ่มเนี่ยอย่างน้อย30นาทีถึงชั่วโมงหนึ่ง แล้วแต่กำลังของแต่ละคนนะครับสำหรับผมเองอยู่ประมาณ 30-45 นาทีบวก นะครับเมื่อเราออกกำลังกายเหนื่อย นะครับและระหว่างวันก็ใช้พลังงานไปอีกเนี่ยพอถึงเวลาเข้านอนประมาณ 3 ทุ่มเนี่ย จะหลับง่ายแล้วก็หลับลึกไปตื่นอีกทีใกล้ตี 5นะครับเพราะฉะนั้น ด้วยการฝึก นิสัยร่องความเคยชินใหม่ที่ดีเนี่ยมันช่วยให้ลุกอยู่แล้ว และสิ่งสำคัญคือลุกแล้วเนี่ยอยากจะออกมาทำสิ่งดีๆร่วมกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคน ได้แบ่งปัน พูดคุยกันนะครับและในช่วงบ่ายทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์ เพื่อนพี่น้องก็สามารถโทรเข้ามาแบ่งปันความรู้สึกได้ ผมรับสายพูดคุยกับพวกเราทุกๆวันครับ ความรู้สึกทั้งดีและร้ายความคืบหน้า นะครับเชื่อมโยงกันเข้ามาจะโทรมาทาง Facebook โทรมาทาง LINE ID ส่วนตัว นะครับอันนั้นก็เป็นพลังให้เราอยากลุกขึ้นมาแล้วเชื่อมโยงกับเพื่อนๆพี่น้องเห็นพวกเรา ฟื้นคืนเห็นพวกเราก้าวหน้านะครับ ในข้อที่2เขาถามว่าแล้ว อะไรล่ะเป็นแรงจูงใจให้คุณคิดพูดทำสิ่งนั้นๆ นะครับสำหรับผมที่อยากทำเพื่อเพื่อนพี่น้อง ได้ฟื้นคืนสู่สุขภาวะเนี่ยเพราะว่าช่วงวัยหนุ่ม วัยทำงานของผมตั้งแต่ อาการกำเริบตอนที่อายุ30ปี แล้วเรื้อรังยืดเยื้อวนเวียนอยู่ในความทุกข์ของอาการของโรคทางจิตเวชนั้นเนี่ยเป็นเวลาถึง25ปีจนอายุ55เนี่ย เมื่อผมฟื้นคืนมาได้แล้วระดับหนึ่งนะครับจนกระทั่งคุณหมอให้หยุดยา ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมปี 2562 แล้วเนี่ย ผมก็ไม่อยากเห็นใครต้องมาทุกข์ทรมาน กับการเจ็บป่วยอย่างนี้อีก ไม่อยากเห็นใครต้องเสีย โอกาสในชีวิตวัยเรียนที่สดใส โอกาสในการทำงานสร้างงานสร้างอนาคตให้กับครอบครัวให้กับคนที่คุณรักเนี่ย ต้องมาวนเวียนเจ็บป่วย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสิ่งไหนเราได้เรียนรู้มาว่ามันช่วยเราดีขึ้นจนกระทั่งวันนี้เนี่ย ใช้ชีวิตได้ตามปกติแล้ว ก็เป็นแรงผลักดันอยากจะให้แบ่งปันกับพวกเรา นะครับคนไทยทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ โดยที่ไม่แบ่งแยกเชื้อชาติไม่แบ่งแยกศาสนาไม่แบ่งแยกสีผิวชนชั้นวรรณะ ใดๆทั้งสิ้น เพราะเรามีหัวใจดวงเดียวกัน เมื่อเจอความเศร้าเสียใจเมื่อเจอความสุขเราก็ดีใจเป็นเหมือนเหมือนกันเพียงแต่สลับกันช่วงนี้เรามีความสุขเพื่อนๆอาจจะมีความทุกข์เราต้องหนุนกันในทางตรงข้ามเมื่อเพื่อนๆมีความสุขเราทุกข์อยู่เราก็เกื้อกูลสนับสนุนกันชีวิตมีขึ้นมีลงเป็นธรรมดาตอนนี้เมืองไทยสว่างที่อเมริกามืด และขณะที่อเมริกาสว่างเมืองไทยก็มืด ทั้งๆที่อยู่บนโลกใบเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นมันผลัดกันสุขมันผลัดกันทุกข์ฉะนั้นเมื่อเราดีขึ้นมันก็เป็นสำนึกว่าเราก็ได้มีคนอื่นช่วยเหลือมาก่อนให้เราดีขึ้นวันที่เราดีแล้วเราก็ต้องแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ต่อไป นะครับ ในเรื่อง คำถามที่3บอกว่าถ้าเลือกได้โดยไม่มีอุปสรรคคุณต้องการทำสิ่งใดมากที่สุดในชีวิต ของผมก็คืออยากจะได้สัมผัส กับจิตใจของเพื่อนพี่น้องทุกคน ที่จะแบ่งเบาความทุกข์ยากลำบาก และช่วยกันค้นหานะครับจุดแข็งความสามารถพิเศษจุดเด่นในตัวหมายของแต่ละคนที่ใฝ่ฝันว่าอยากทำอะไร ช่วยกันหาให้เจอ แล้วเราไปมุ่งสู่เป้าหมายนั้นก้าวสู่เป้าหมายที่คุณใฝ่ฝันไว้เนี่ยทุกๆวัน เมื่อเราจดจ่ออยู่กับสิ่งดีงามสิ่งที่เป็นบวกสิ่งที่เสริมพลังนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะไม่เหลือเวลาที่กลับไปคิดถึงเรื่องที่ทำให้เราเจ็บป่วยไม่เหลือเวลาที่คิดถึงเรื่องเลวร้ายต่างๆนะครับเพราะว่าเราเอาเวลาทั้งหมด แทบจะทั้งหมดจดจ่อกับสิ่งดีงามเป้าหมายที่เราต้องการไปถึง นะครับในข้อที่4ต้องการใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อใคร นะครับคุณรักใครที่สุดเพราะอะไรสำหรับผมเนี่ย ผมรักครอบครัว ของผม ทุกๆคน นะครับ ระลึกถึงบุญคุณของบุพการี ที่ให้ชีวิตให้การเลี้ยงดูเรามานะครับระลึกถึง เพื่อนเรียนเพื่อนที่ทำงานเพื่อนที่สน ความรัก อย่างไม่มีขอบเขตเนี่ย เราก็ปรารถนาเห็นเขามีความสุขพ้นจากความทุกข์ โดยไม่แบ่งแยกใดๆแล้วด้วยความรักเนี่ยครับมันทำให้เราหยุดไม่ได้ที่จะต้อง เกื้อกูลกันแบ่งปันกันเพราะยังมีเพื่อนพี่น้องทั่วโลกเนี่ยต่ำกว่า400ล้านคนในเมืองไทยก็ไม่ต่ำกว่า 3-5 ล้านคนที่อยู่ในความทุกข์ยากของอาการทางด้านจิตเวชนั้นยังมีคนอีกเยอะเลยที่ รอให้เราแบ่งปันเกื้อกูลกันสนับสนุนให้ฟื้นคืนมาด้วยกัน นะครับแล้วก็คำถามสุดท้ายเมื่อเจอปัญหาและอุปสรรคเป็นแรงผลักดันที่คุณก้าวข้ามไป อันนี้สำคัญมาก สำหรับผมเองนั้น ผมไม่สิ้นศรัทธาในความดีงามที่เคยทำมาก่อนครับ ไม่สิ้นศรัทธาใน สิ่งที่เราได้บำเพ็ญประโยชน์ ทั้งกับตัวเองกับคนที่เรารักกับเพื่อนๆกับที่ทำงานกับ ทุกๆคนที่ใกล้ชิดเรา นะครับเราไม่สิ้นศรัทธาในความดีงามไม่สิ้นศรัทธาในความสามารถในตัวที่เรามี นะครับ และ ผมเองนั้นมาคุยกับเพื่อนพี่น้องก็ไม่สิ้นศรัทธาและผมเชื่อมั่นเลยว่าเพื่อนพี่น้องทุกคนมีความดีงามมีศักยภาพมีความสามารถ เพียงแค่บางครั้งบางเวลาอาการของโรคมันมาครอบคลุมหรือมันมาบดบังไว้ เมื่อเราเข้าสู่กระบวนการการรักษาและการฟื้นฟูที่ถูกต้องเหมาะสมแล้วเราก็จะก้าว ข้าม ไปแล้วก็ไปสู่เป้าหมายไปสู่สุขภาวะที่พวกเราตั้งใจไว้ ตามที่แต่ละคนได้เลือก ได้วางแผนไว้นะครับในท้ายที่สุดนี้ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะครับไปสู่การฟื้นคืนสุขภาวะ ด้วยกันทุกวันทุกวัน ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างงดงาม สวัสดีครับ